สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ AI Podcast ค่ะ ดิฉันแอนค่ะ สวัสดีค่ะแอน สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกคน วันนี้พวกเราจะมาคุยกันในหัวข้อที่ยูว่ามันขัดกับความเชื่อของคนส่วนใหญ่เลยนะคะแอน ใช่ค่ะยู วันนี้เราจะมาพูดถึงประโยคที่ว่า ความพยายามไม่ใช่ผลดีเสมอไปค่ะ ฟังดูอาจจะขัดหู แต่จริงๆ แล้วมันคือความจริงที่หลายคนต้องเคยเจอค่ะ เรามักจะถูกสอนให้พยายามให้เต็มที่ แต่บางครั้งการพยายามที่ผิดทาง ก็อาจจะไม่ได้นำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีเสมอไปค่ะ ยูว่าจริงนะคะแอน ยูเคยเห็นคนทุ่มเทกับงานที่ไม่ได้ชอบมากๆ แต่สุดท้ายก็หมดไฟไปซะอย่างนั้นนะคะ นั่นแหละค่ะยู นั่นคือความแตกต่างระหว่างการพยายามกับการใช้เวลาอย่างมีประโยชน์ค่ะ ในพระพุทธศาสนา มีคำสอนที่เรียกว่า สัมมาวายามะ หรือความเพียรที่ชอบ ที่ไม่ได้สอนให้เราพยายามอย่างหนักหน่วงไปในทุกเรื่อง แต่สอนให้เราพยายามในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ค่ะ อ๋อ เหมือนเราต้องพยายามในสิ่งที่ควรพยายามอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะยู เหมือนการที่เราเอาแรงกายแรงใจทั้งหมดไปดันกำแพงที่เราไม่มีทางดันให้พังได้ เราก็แค่เสียแรงไปฟรีๆ โดยไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลย หรืออย่างที่เราคุยกันเรื่องเวลาใน อี พี ยี่สิบเก้า ที่เวลาเป็นทรัพยากรที่มีค่าที่สุดที่เราทุกคนมีเท่ากัน การใช้เวลาและความพยายามไปกับสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์ ก็คือการสูญเสียโอกาสที่จะนำเวลาไปใช้กับสิ่งที่มีคุณค่าค่ะ อือหือ ฟังแล้วรู้สึกเสียดายเวลาที่ทุ่มเทกับเรื่องไร้สาระไปเลยค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงคะว่า ความพยายามแบบไหนที่ถูกต้อง ลองดูตัวอย่างง่าย ๆนะคะ ยู อย่างนักธุรกิจที่พยายามขายของที่ไม่มีใครอยากได้ ถึงแม้เขาจะทุ่มเทโฆษณาหนักแค่ไหน ผลลัพธ์ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควร แต่ถ้าเขาใช้เวลาและความพยายามไปกับการค้นหา สิ่งที่ผู้คนต้องการจริง ๆ แล้วจึงค่อยลงมือทำ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะ อ๋อ เหมือนกับว่าเราต้องหาจุดที่ถูกต้องก่อนใช่ไหมคะ แล้วค่อยลงมือทำอย่างเต็มที่ ถูกต้องเลยค่ะยู นั่นแหละคือการใช้ชีวิตอย่างมีสติที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ค่ะ การมีสติจะช่วยให้เราหยุดคิดก่อนลงมือทำ ถามตัวเองว่า สิ่งที่เราทำอยู่นี้กำลังนำเราไปสู่เป้าหมายที่แท้จริงหรือไม่ ความพยายามนี้จะให้ผลลัพธ์ที่ดีจริง ๆ หรือเปล่า เหมือนกับว่าเราต้องไม่เป็นม้าที่วิ่งอย่างเดียว แต่ต้องเป็นม้าที่มีคนบังเหียนให้ไปด้วยอย่างนั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะยู และนี่คือข้อคิดสำคัญที่อยากจะฝากไว้ค่ะ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้นั้น ไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ปริมาณความพยายามเพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของความพยายามต่างหาก การที่เราเลือกใช้เวลาไปกับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ การที่เรามุ่งมั่นกับเป้าหมายที่ถูกต้อง จะช่วยให้เราไม่ต้องเหนื่อยฟรี และทำให้ชีวิตมีคุณค่ามากขึ้นค่ะ ยูว่าวันนี้ยูได้ข้อคิดที่ดีมากๆเลยค่ะแอน ยูจะพยายามใช้เวลาอย่างมีสติให้มากขึ้นค่ะ ดีใจที่ยูรู้สึกอย่างนั้นค่ะ เพราะความพยายามเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าความพยายามนั้นถูกนำไปใช้อย่างถูกที่ถูกทาง มันจะยิ่งทวีคูณพลัง และสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่กับชีวิตเราค่ะ ยูเห็นด้วยเลยค่ะ และสุดท้ายนี้อยากจะฝากคำถามปลายเปิด ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้ลองกลับไปคิดดูนะคะว่า ในชีวิตประจำวันของคุณ มีสิ่งใดบ้างที่คุณทุ่มเทความพยายามไป โดยไม่เกิดประโยชน์ และคุณจะเริ่มต้นนำสติ มาใช้ในการเลือกสิ่งที่จะพยายามอย่างชาญฉลาดได้อย่างไรบ้างคะ เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปสำรวจชีวิตตัวเองเลยค่ะแอน สำหรับวันนี้ ดิฉันแอน และยูต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ